สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับผม วันนี้ผมจะ มาพูดความรู้สึกหลังจากที่ได้ ลองใช้งานไอ้เจ้า จอนเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ตัวนี้มาเป็นเวลา นานพอสมควรนะครับ ชั่วโมงในการทำงานก็ร่วมๆห้าร้อยชั่วโมงแล้ว ถามว่าประทับใจอะไร ในตัวของเขา ผมมองว่า แรงบิดในการทำงาน แรงบิดนี่เป็นรถที่มีแรงบิดมหาศาลมาก ซึ่ง ใช้รอบต่ำแต่ว่าแรงบิดแรงม้า มาเร็ว แรง ฉุดแรงลากในการทำงานนี่ โอเคเลย ถือว่า ใครที่มองหารถไถอยู่ผม แนะนำ ตัวจอนเดียร์ นะครับ ตัวจอนเดียร์นี่ผมแนะนำเลย ซึ่งผมต้องขอเท้าเท้าความก่อนเลยว่าผมเคยขับรถไถ ค่ายอื่นมาเหมือนกัน นะครับซึ่งเป็นตัวห้าสิบแรงแต่ผมไม่ขอเอ่ยว่าค่ายไหนเดี๋ยวจะเกิดข้อดราม่ากันอีกนะครับ โอเค วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องการตั้งหาง ผาน ที ที First นะครับ ที ที First ตัวนี้ ซึ่งมี ท่านผู้ชม ขอมานะครับ ว่าตั้งหางยังไง ตั้งคัดท้ายยังไงทำไมคัดท้าย เอ่อหลายๆท่านก็ถามนะครับว่าทำไมคัดท้ายรถของผมนี่มันมันเอียงๆใช่ไหม ไอ้ที่มันเอียงนี่ มันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของผานด้วยนะครับว่าผานเขาทำคัดท้ายมาตรงหรือว่าทำมาเอียงซึ่งการเอียงการตรงมันก็ ไม่ค่อยจะเป็นประเด็นสำคัญเท่าไหร่นะครับสำคัญแค่ให้มันวิ่งตรง ให้มันปักตรงล้อ ด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตั้งให้มันตรงเวลาวิ่งมันจะได้ตรง แล้วก็โซ่ด้านข้างนะครับโซ่ด้านข้าง ควรตั้งยังไงดึงฝั่งไหนเยอะฝั่งไหนน้อย ผมขอ ไม่เอาตามสูตรท่านอื่นนะครับผมขอเอาตามสูตรที่ผมใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะครับตอนนี้ คือผมจะตั้ง balance โซ่สองฝั่งนี้ ให้เท่ากัน คือเท่าเท่ากันจริงๆเลยนะครับไม่มีฝั่งไหนสั้นฝั่งไหนยาว คือเรา ผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องขยับผานมาฝั่งนี้ฝั่งล้อด้านขวา คือรถจอนเดียร์มันเป็นรถที่หนักอยู่แล้วนะครับมันเป็นรถที่หนัก ซึ่งเราตั้งตรง ให้มันได้ศูนย์ตรงกลางอย่างเงี้ย ตรงแขนกลางนะครับ แขนกลางตรงนี้ ให้มันตรง มันก็โอเคแล้ว ซึ่งมันจะรถเราก็ก็ไม่เป๋นะครับถ้าเกิดไม่เจอดินเหนียวจริงๆแต่ถ้าเกิดเจอดินเหนียวก็ไม่ว่าจะรถไหนๆมันก็มีเป๋บ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ เห็นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมโฟกัสตรงนี้ตรงๆเลย เห็นไหมครับ ผ่านแขนสองข้างผม ดูตรงโซ่ สองฝั่ง มันจะตรงเลย แล้วเรามา ปรับตรงนี้เอานะครับตรงแขนแขนด้านขวาตรงนี้ แขนด้านขวา อ่ะผมลืมบอกตั้งอย่างนี้คือตั้งไถนานะครับตั้งผานไถนา ตั้งตั้งผานไถนาไถนาปกติ จะเป๋ไม่เป๋นะครับนี่ สาระสำคัญมันอยู่ที่ผานหน้านะครับถ้าเกิดผานหน้ามันกินดินเยอะ เป๋แน่นอนครับ เราต้องให้ผานหน้าเนี่ยมันกินดินน้อยๆ แล้วก็พยายามไล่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 ลงไปข้างหลัง อย่าให้ผานหน้าตรงนี้ นะครับ มันกินดินเยอะ ถ้าเกิดกินดินเยอะมันจะหนักรถ ฝั่งด้านนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคัดท้ายกัน คัดท้ายเดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้ให้ดูนานๆหน่อย เอ้ยเพื่อนนี่มากวนแฮะ ไปไปก่อน <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวผมให้ดูนานๆเลย ไป ตรงนี้โผล่ออกมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งนิ้วประมาณประมาณสองข้อมือเรา ตรงนี้โผล่ออกมา ส่วนสปริง สปริงนี่สำคัญนะครับ ถ้าเกิด เราไปเจอดินแข็ง ไปเจอดินแข็ง เราต้องพยายาม เหลือสปริงไว้เยอะๆเหลือสปริงตรงนี้ไว้เยอะๆ เพื่ออะไร เพื่อให้ผานเนี่ย ไอ้ คัดท้ายเราเนี่ย มันไม่ค้ำผานเราจนเกินไป มันมัน จะว่ายังไงมันไม่ยันมันไม่ยันผานเราลอยขึ้นนะ ถ้าถ้าเกิดเราเหลือถ้าเกิดเราเหลือไว้น้อยอย่างเงี้ย เหลือไว้น้อยๆเนี่ยเราเหมาะกับ ดินที่ เป็นพวกดินดินนุ่มๆเป็นดินทรายอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิด ดินมันนุ่มไอ้ตรงผานตรงเนี้ย มันก็จะ ลงไปลึก ผานตรงเนี้ยมันก็จะมันก็จะปักดินลงไปลึก ทำให้ผาน ไถเรามันโดนดิน พอจะนึกภาพออกไหมครับผมก็ อธิบาย ค่อนข้างจะงงต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับสามร้อยชั่วโมง ผมใช้งานมา ผมเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า ปัญหาไม่มีนะครับ สามร้อย สามร้อยเกือบ ตอนนี้น่าจะสี่ร้อยแล้วแหละ สี่ร้อยกว่าๆแล้วเกือบเกือบจะห้าร้อยแล้วปัญหาที่เจอยังไม่มีนะครับยังไม่เจอปัญหาอะไร แต่ปัญหาที่ ผมมองว่า มันค่อนข้างจะกวนประสาทนิดนึงก็คือ นี่ครับสปริงคลัตช์ ขาดบ่อยมากผมก็เลย ตัดปัญหา <laughs> เอายางครับ ยางมัดเลย มัดยึดติดเนี่ย ยึดติดไว้เพราะว่าเปลี่ยนสปริงนี่ ผมเปลี่ยนบ่อยมากเดือนหนึ่งผมน่าจะเปลี่ยนสามสามครั้งได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันขาดบ่อยจัง ท่านผู้ชมท่านใดที่มี แหล่งขายสปริงที่มันเหนียวๆหน่อยช่วยชี้เป้าให้ผมหน่อยนะผมก็อยากได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องอัตราการกินน้ำมันการกินน้ำมันมันก็แล้วแต่หน้างานเรา ว่าเราใช้รถเราทำอะไร ใช้รอบเท่าไหร่ แต่รวมๆแล้วประหยัด ถือว่าเป็นรถไถที่ประหยัดมาก เราคุ้ม เติมห้าร้อยถ้าเกิดเราไถนะครับ ไถนาปกติ ที่เป็นดินดินไม่เหนียวมากไม่ใช่ดินตมดินอะไรไม่ใช่นาน้ำ ห้าร้อยบาท น่าจะอยู่ได้ ทั้งวันไถนะครับ ไม่ใช่ดันแต่ถ้าเกิดเราดันด้วยปรับนาปรับอะไรให้เจ้าของนาด้วยก็ ก็อีกเรื่องนึงก็จะประมาณหกเจ็ดร้อยก็แล้วแต่ ก็ ถ้าเกิดไถอย่างเดียวห้าร้อยก็น่าจะได้ สักสิบห้าไร่ได้มั้งครับ มันก็แล้วแต่คนขับแต่สำหรับผมนี่ห้าร้อยนี่ผมน่าจะได้ประมาณสักสิบห้าไร่ เพราะว่าเป็นผมเป็นคนที่ ชอบเล่นคันเร่ง แบบเหยียบเหยียบคันเร่งฮะ เล่นรอบเล่นอะไรผมเป็นคน ติดติดติดคันเร่งว่างั้นนะ ส่วนท่านไหนที่ ไถแบบเนิบๆเหยียบสบายๆ ใช้คันเร่ง แบบรอบต่ำๆอย่างเงี้ย ห้าร้อยอาจจะได้ถึงยี่สิบไร่ได้นะ อืม ผมพยายามนึกอยู่ว่าท่านผู้ชมเขาถามอะไรมามั่งผมก็ลืมจดออกมา ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเรื่องไฟส่องสว่าง ไฟส่องสว่างผมมองว่า ไฟด้านหน้า ไม่สว่างเท่าไหร่นะครับ อ่าเหตุผลก็น่าจะขึ้นกับกันชนด้วยแหละ ตัวกันชนตัวนี้มันทำให้บังวิสัยทัศน์ในการส่องไฟไปสู่ด้านหน้า ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการติดไฟสปอตไลท์เพิ่ม ตรงนี้ นะครับ หนึ่งหลอดตรงนั้นสองตรงนั้นอีกหนึ่งหลอด แต่มันหักแล้วผมไม่ชนกิ่งไม้ตรงนั้นผมเลยเอาผ้ามัดไว้ตามจริงมันมีหลอดไฟอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ด้านหลังอีก หนึ่งหลอดแล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่งหลอดนะครับ ซึ่งโรงงาน standard มาจากศูนย์แถมมาให้หนึ่งหลอดตรงนั้นติดตั้งมาเรียบร้อย อ่าสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการติดตั้งไฟ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับผมมี ให้ได้รับชมกันอยู่ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ หมดแล้ว สำหรับ ความรู้สึกผมที่ผมใช้งานไอ้เจ้าจอนเดียร์ห้าศูนย์สี่ห้า ดี มาเป็นเวลาสี่ร้อยร่วมห้าร้อยชั่วโมงได้ สรุป ผมยังไม่เจอปัญหานะครับยังไม่เจอปัญหากับเจ้าตัวนี้เลย ท่านใดที่ใช้แล้วมีปัญหา อะไรยังไงผมก็ ขอฝากคอมเมนต์ให้ได้รู้ด้วยแล้วพร้อมกับวิธีการแก้ไขด้วยนะครับผมจะได้ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการบำรุงรักษารถของเรานะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้มีโอกาสผมจะ ทำคลิป ออกมาให้ได้รับชมกัน อ้อเดี๋ยวครับเกือบลืมเรื่องจาระบีนะครับ ควรอัดจาระบีรถ ทุกครั้งที่ใช้งานนะครับไม่ต้องเสียดายอัดไปเลยมันเต็มก็ช่างเราอัดอัดอัดเข้าไป ให้จาระบี อ่ามัน ยังไงมันเยิ้มออกมาเลย เยิ้มออกมามันเลอะก็ช่างนะครับไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความเลอะ มันเลอะมันไม่ได้ทำให้รถเราเสียหายนะครับ อัดเข้าไปเลย มีประโยชน์ ผ่านด้วยควรอัดทุกครั้งที่ใช้งานนะครับ โอเคผมก็ต้องขอลาไปจริงๆแล้วเดี๋ยวมีโอกาสผมจะทำ คลิปให้รับชมอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ